โอ้ยเออ
Down the street with your red lips and
เล็กน้อยแต่พอตัว เออโอพิษ กัดกินหัวใจ
The battle begins.
อุ้ย
Impaled.
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมือปริศนาแม่งพุ่งเข้ามา <laughs> มันดึงอะไรวะนะ
Thy.
เอ้ยดอนเลดเดมฟาร์มวะ นี่แน่ อุ้ย
Going.
ว้าย
Concentrated venom. Ooh.
เฮ้ย เพื่อนล็อกมาแล้ววะ เอาไงดีจังหวะนี้
Impale.
เอาไงดีจังหวะนี้ โอ้ย มันใส่สุดจัด
Ruination.
อือ อือ เยี่ยมยอด กระเทียมเจียว กระเทียมดอง
My loyal war.
เออ ตี ตี เออ เออ ขออนุญาต ถอยก่อนหนึ่งสเต็ป เออ เออ ว้ายายายา โอ้ย โอ้ย
Quick as venom.
สวยเพื่อน
A plague on our foes.
โอ้โห ช่วยไงอะ
I'm under attack.
เออ
Going.
โอ้ยอ่ะ
With vim. Watch this spot.
อ้า <laughs> อุ้ยผิดไม่โดน พี่โดนตายไปแล้ว
Your bottom tower is under attack.
เออ นี่ไง
Radiant structures are fortified.
นี่ไง เออ เออ โดนปิดทางอีก จังหวะนี้ยังสวย กำลังไปคิงเพื่อน รอสักครู่ อุ้ย
Ever more venomous.
เออ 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 โอ้ย โอ้โห โดนระเบิด ระเบิดตัว เตียก ก็โดนจับผมล็อกขาไปที แบบนี้ เอา แบบนี้ โดน เอ้ย สต็อปคลายเฉย เดือดเกิน เอาแบบนี้ก็
The enemy's middle tower has fallen.
เอา เอาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเฮ้ยอย่ามายุ่งกับผมเลยมั้
To oppose me.
เรียบร้อย
A touch of venom.
เออ อุ้ยอุ้ยแบบนี้โดนก่อน เออ
In
เออ เออ อุ้ยหูยไม่ตายตายวะน่ะ เอาผมช่วยเพื่อนนะดิ เอาผมช่วยเพื่อนนะดิ เออ
Agitation.
แป๊บนึงแป๊บนึง
Quick as
เฮ้ยยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ไปดีกว่าแบบนี้ เพื่อนช่วยด้วย อือ
To kill. Vim and venom.
อือ ยิง โอ้ยยา มาจากไหนเนี่ย
My venom
อือ ตีอยู่ตีอยู่ double kill อ่ะ
Touches the heart like my
อือ แป๊บนึง อือโอ้ยโดนชิงโอ้ โอ้โหโดนชิง
Middle tower is under attack.
เออ เออ
Your middle tower has fallen.
เออ
Touch of venom.
Radiant structures are fortified.
เออ ไปไหนแล้ว โอ้โหไปไหนของมันวะ
With vim and
เออ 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 <laughs> ไปหนีหนีกองโจร <laughs> หนีหนีหนี รอก่อนพี่ เออแป๊บนึง เสกให้อยู่ เออ <laughs> โดน อุ้ย ไปก่อนโอ้ยไม่เอาอย่ามาชิง เออ ไม่เอาอ่ะไม่โดนไม่โดนไม่ตายไม่ตายไม่โดนอะไรล่ะ
Impale.
ไปแล้ว รอก่อนฮะ เออ เออ โอ้ยมันมาอีกแล้วลิศ
Broken. I'm not.
อย่ามายุ่งอย่ามาอยู่กับกุ้ง อย่ามาอยู่กับกุ้งโดนแบบนี้ เอา
Increase my loyal
ตีป้อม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 เพื่อน เออโดน เรียบร้อย เออ
I'm under attack.
โอ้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 ออกมาก่อนเพื่อนออกมาก่อน
As you
อึ๊บสวยโอ้โหจับขึงแล้วดึงขน
ever more venomous.
โอ้ย
Toxic attack.
เอา ถ่าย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  ป้อมปืนเพื่อนป้อมปืนป้อมปืน ฮึบ
I'm
เอาดิ อือ
Plague our enemies.
เออเอาดิ เล็กน้อยแต่พอตัว เออ โอ้ย เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่บัวมากงาน ไอ้นี่บัวมากงานจัดเลยวีรันเจอร์ อ๋อ โอ้โห ขออนุญาต
My venom. Watch this spot. As you see.
อือ อือ โดนผมแบบเนี้ย
Enemy's middle tower has fallen.
เรียบร้อยแบบนี้ อือโดนพิษ กัดกินหัวใจ
Concentrated
พิษตัวร้ายกัดกินหัวใจอะไร Let's go Let's go เพื่อน
My loyal ward.
ไป
A golden thread. A touch of venom.
ไปไหนแล้ววะบิงไปแล้วมันเห็นนะมีหวาดหรือเปล่า
Agitation.
เฮ้ย เอา
It's
จบแบบนี้
I'm under attack.
โอ้โห โดน
Welcome to your My enemy succumbs.
เฮ้ยโอ้โหชิบหายแบบนี้
The enemy's bottom tower has fallen.
Watch this.
นี่นี่ นี่นี่
Have I tainted the
อย่าพึ่ง เว้ยไอ้นี่มันมั่วบ้านงานอีกแล้ว เออ
My venom
โอ้โห
is regurgitated into the world.
เออ ซื้อเกิดละไม่สนใจ ซื้อมาแล้ว
Quick as venom.
แป๊บนึงเออ โอ้ยเป็นสังคมที่ดีในสังคมฮะตั้งพิมพ์จีจี ไม่ได้ทำอะไรเลยวะ ชนะเฉย งงมาก